ประทับใจอย่างหนึ่งตอนแรกอะเครียดมากตอนคลอดแรกๆอะพี่มิว
อืม
น้ำนมไม่มีเลยเพราะเราอะตั้งเป้าว่าการดื่มน้ำนมแม่เนี่ยคือมันดีที่สุดถูกไหมฮะเท่าที่ฟังหมอนแล้วก็
ถูกต้องนมแม่ดีมาก
แล้วทีเนี้ยปรากฏว่าตอนนั้นเหมือนพี่มิวอะเอามาให้แหละ
ใช่เราก็เลยฝากไปให้ก็คือพอรู้ว่าอะคลอดแล้วเราก็เลยแบบฝากไปให้เป็นไงดีไหม
เออ
ดีค่ะกินไปสามซองอย่างที่บอก
ก็ดีใจอะกินสามซองแล้วน้ำนมมันมาพี่จริงๆมูทิโกตัว
ใช่ น้ำนมมาด้วย
ใช่
นี้เลย
เป็นไงเป็นไงรับประสบการณ์สิคะ
อ่ะคุณใบหม่อนเป็นยังไง
อ่ะคุณใบหม่อน
ก็ตอนตอนที่ได้มาใช่ไหมคะไมค์ก็กินที่พี่เขาแนะนำให้กินแบบเช้าซองหนึ่งเย็น
นอนนอน เออเออ
อืม
ซองหนึ่งก่อนที่ยังไม่ได้กินอ่ะคือบีบเท่าไหร่น้ำนมก็ยังไม่ออกพอกินตัวเนี้ยไปอ่ะก็คือเหมือนแบบมันช่วยได้เยอะมากเขาว่าคุณหมอบอกอุ้ยน้ำนมมาไวมากค่ะคุณแม่น้ำนมเริ่มมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม นี่ไง นี่ไง
คุณหมอก็ให้กำลังใจเต็มที่เราก็แบบไม่เครียดด้วยพยายามคือคุณหมอบอกว่าอย่าเครียดด้วยนะแบบอย่าอย่าคิดมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมอืมอืมใช่
ค่อยๆบำรุงไป
เพราะว่าพอยิ่งเครียดนะนมยิ่งไม่มา
ใช่ค่ะน้ำนมจะหายไปเลยแหละแต่
ฮะ
คือกว่าเราจะได้ตัวนี้มามิวว่ามิวผ่านมาเยอะมาก สารพัดหัวปลีจะเอามาทำน้ำหัวปลีจะเอามาทำเป็นแกงเลียงคือทำทุกอย่างเพื่อให้แบบเราไม่เบื่อแบบเรากินได้ทุกมื้ออะไรเงี้ยแล้วก็
อย่างเงี้ยนะคะอืม ค่ะ
อืม
ขิงอีก ขิงก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มันจะช่วยเร่งน้ำนม บ้านคุณเซนเป็นคนจีนใช่ไหมคุณแม่ก็ให้กระเพาะปลามาช่วงนั้นก็คือกินกระเพาะปลาแบบเบื่อ
ฮะ
หนักมาก
เลย
<laughs>
มันมันหลายอย่างแล้วก็มีนวดอีกเปิดท่อด้วยเพื่อให้น้ำนมมันไหลออกมาได้
<laughs> ใช่
ซึ่ง Muutriglow ตัวเนี้ยมันก็คือมีมี
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจดีมาก
<laughs> เขาชอบเขาชอบเขาชอบ
มีลูกซัด มีขิง มีหัวปลี ซึ่งอันนี้เป็นแบบสามดาว
<laughs> ครับ
ค่ะ
ในการเร่งน้ำนม แล้วเราก็มีเลซิตินใส่เข้าไปเรามีเรามีอันนี้ด้วยมีโคลีน
ครับ
โปรตีนค่ะ
โคลีนเนี่ยช่วยเรื่องของระบบสื่อประสาทของเด็กกันแล้วก็มีวิตามิน
มีวิตามินใช่ไหมคะ
ฮะ
อีก สิบสาม ชนิดก็
เยอะมาก
เยอะมาก
คือคุณแม่ก็คือแค่เนี่ยแหละซองเดียว
ซองเดียว
ครับตอนหม่อนเขาชงทานแล้วก็บอกหวานแต่หวานแล้วแบบไม่อ้วนผสมอะไรพี่
กินอันนี้อันเดียวจบ โอ้ไม่มีน้ำตาลจ้า
เออไม่มีน้ำตาลเลย
ใช่มันจะเป็นหวานแบบธรรมชาติอ่ะ
ในนี้มีอินทผลัมแล้วก็มีใบเตย
อ่า ใช
ครับซองหนึ่งนี่กี่
่
ก็เหนื่อยใช่ไหม
แคลพี่ประมาณตกแล้ว
หกสิบแคลเอง
หกสิบแคลเห็นไหมเธอถึงไม่ไม่
หกสิบแคล
ใช่
เสีย self เรื่องน้ำหนักอะไรเลยอะ
ใช่
ใช่แล้วมันก็
ใช่
ใช่ไหม
จะช่วยในการแบบ burn ด้วย มีขิงอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้แบบเหมือน burn
ที่พี่มิวทักบอกว่าหุ่นลดไวมาก
ความร้อนใช่
อย่างนี้คนที่จะซื้อตามไปเนี่ยแล้วก็ทำตามอยากมีน้ำนมอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แนะนำเขาว่าวันหนึ่งเนี่ยกินกี่ซอง
แนะนำว่าช่วงแรกเจ็ดวันแรกอะกินไปเลยแบบไม่รู้จะเยอะไปไหมนะ แต่ว่าตอนแรกๆโมทำแบบนั้นก็คือเช้าสองซองเย็นสองซอง
อ่ะหนูก็กิน
อ่า
หลังจากนั้นพอเรารู้สึกว่านมเราเริ่มมาดีแล้ว
อ่า
ครับ
ก็อาจจะลดเหลือวันละซองสองซองอะไรเงี้ย
ใช่
ฮะ
แล้วก็ช่วงไหนที่คุณแม่แบบว่าเหนื่อยตกรอบปั๊มซึ่งเป็นแน่นอน
<laughs> เป็นค่ะเป็นบ่อย
ใช่ไหม
ใช่
ด้วย
พอแบบสมมติว่าอ่ะเมื่อคืนเราตกรอบปั๊มไปเช้านี้เราก็กินไปเลยสองซอง
ใช่ ใช่ค่ะบูทมันกลับมา
ครับ นี่ถือว่าคำแนะนำที่ดีมากๆนะครับผู้มีป่ระสบการณ์อย่างพี่มิว
ใช